หน้าหนาวแม่งเล่นกูละคือไม่เป็นหวัดนะแต่แต่รู้สึกเริ่มจะปวดหัวแล้วนะครับผมเนี่ยอาการเพิ่งมามันจะยังไม่รุนแรงวันนี้หรอกมันจะไปรุนแรงพรุ่งนี้ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ป่วยยากมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับผมเราก็ต้องมาทำคลิปนะครับผมไม่อย่างนั้นคนดูจะดูอะไรอ่ะใช่ไหมเออเราก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองแล้วทำไมไฟไม่เปลี่ยนอ๋อไฟเปลี่ยนแล้วนะฮะกล้องเมื่อกี้นี่หน้ากูโคตรน้ำเงินเลย ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลีกับผมวันนี้นะฮะก็อยู่ในรายการหวัดดีโซเชียลนะครับรายการที่ผมจะมานั่ง reaction อะไรก็ตามที่มีอยู่ บนโลกโซเชียลนะครับผมซึ่งมาดูไปเป็นเพื่อนกันมาดูไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผมก็ช่วงนี้หน้าหนาวนะฮะแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วนะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับขนาดผมอยู่ห้องตลอดนะแต่ว่ามันค่อนข้างหนาวไงก็เลยแบบว่านะไม่ค่อยเปลี่ยนอิริยาบถไม่ค่อยทำอะไรอ่ะนะไอ้เหี้ยวันๆก็นั่งอยู่หน้าคอมนะครับผมก็มีโอกาสที่จะป่วยเนี่ยก็เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและลิงก์ทุกคลิปที่ผมนำมาขึ้นในวันนี้เนี่ยอยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับผมตามเข้าไปดูตามเข้าไปกดไลค์กันได้กูรู้สึกได้เลยว่าแม่งมันแบบ หัวกูมัน <laughs> รู้สึกแปลกๆอ่ะมันหัวมันมีน้ำหนักอ่ะ คลิปแรกนะครับผมมาจากคุณดาวามอ่าสองสาวเล่นกันจะ โอ้เอาเวอร์เลยเวอร์เลยเวอร์เลยอ้าวเฮ้ยอะไรเราเอาบ้างเพื่อนโอ้โหชายชายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เพื่อนเห็นสายตาเมื่อกี้ไหมฮะคืออันแรกเนี่ยเขาใส่ๆนะครับผมจุ๊บปุ๊บเฮ้ยงงเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ happy เฮ้ยดูคลิปเมื่อกี้มาเราลองบ้างสิเพื่อน เฮ้ยกูรู้แล้วมึงคิดอะไร <laughs> สายตาเพื่อนนี่คือได้มากเออแต่จริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ผมว่ามันก็น่าจะเป็นกันทุกคนนะพอมันเป็นเพศตรงข้ามเราเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูโอเคว่ะแบบหญิงหญิงผมโอเคนะแต่พอชายชายเนี่ยมัน <laughs> เนี่ยผมแบบนี้เลยกูจะเป็นแบบนี้ทันทีผมนี่แดกน้ำเลย แล้วประเด็นคือปวดหัวอยู่นะครับฟังเสียง น้ำแข็งมาเป็นก้อนเลย คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณน่าจะครามนะครับที่แปลว่าท้องฟ้าสีครามอะไรประมาณนี้สุดยอดการจอดรถของ Grab โอ้โหมาเป็นกล้องวงจรปิดเลยนะฮะมันต้องเจ๋งมากๆแน่ๆเลยจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหนี่โตเกียวดิฟมาเองโอ้โหอุ้ยนี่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 คงใจหายอยู่เฮ้ยไม่ล้มก็บุญแล้วนะครับโหนี่ เป็น perfect timing มากๆนะที่มีกล้องอยู่ตรงนี้พอดีนะโหเมื่อกี้นี่เกือบดิฟหลุดขอบจอแล้วนะครับผมแต่ว่าหน้าที่ยังคงต้องเดินทางต่อไปนะครับผมโอ้โหลูกค้ามาพอดีเลยดีที่ไม่เห็นนะเมื่อกี้แต่เห็นที่กูอายเลยนะครับผมนี่เผลอๆมีโม้ให้ฟังเลย ถ้าลูกค้ามาเร็วกว่านี้สักหน่อยนะลูกค้าจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นใครนะจริงๆผมไม่ใช่แกร็บหรอกผมนี่เป็น ดี เค รู้จัก ดี เค ป่ะดิฟคิงอ่ะเออโหทุกอย่างดำเนินไปด้วยความปกตินะผมว่าคลิปน่าจะจบแล้วนะครับผมโอ้โหเสร็จสับเรียบร้อยโอ้นี่เขาเรียกว่าเป็น professional นะฮะเชื่อกูขอดูอีกรอบโอ้คือเขาขับมาเร็วจริงแหละนะครับผมเขาคิดว่าเขาจะเบรกอยู่ ซึ่งไม่อยู่เลยนี่ครับผมระมัดระวังนะครับขับลงขับรถตอนฝนตกโดยเฉพาะไอ้พื้นกระเบื้องแบบนี้ด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์มันเบรกไม่อยู่นะคือไอ้อยู่มันอยู่แหละนะครับผมแต่ว่าจะอยู่ในแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยนี่ก็ค่อยว่ากันอุ้ยแต่ผมนับถือใจพี่แกมากเลยนะครับผมคือทุกอย่างดำเนินไปแบบปกติมากเหมือนตัวเองไม่ได้ผ่านอะไรมาเลยแต่ผมว่าในใจนี่แบบวูบวาบวูบวาบอยู่นะ คลิปต่อมานะครับมาจากเพจพิทบูเดลี่คงไม่ต้องสืบนะครับว่าเป็นคลิปแมวหรือหมานะครับผมแม่เขาบอกว่า อยากจะแดกซะหน่อยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหเนี่ยแขนมันสั้น พ่ออ้าว กูมันจะเล่นมุกต่อเลยอ่ะมันคลิปมันรีบจบจังเนี่ยอะไรกันเนี่ยแล้วว่าแต่มันคืออะไรครับหน้าในจานเป็นสเต็กเหรอครับคุกกี้หรืออะไรสักอย่างนะผมแต่แต่แต่พี่แกใจมุ่งมั่นมากไอ้คนก็ไม่ห้ามไม่ไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมเพราะรู้ว่าแม่งเอื้อมไม่ถึงอยู่แล้วก็เลยสามารถบันทึกฉากนี้ออกมาได้นะครับผมคือความพยายามอยู่ที่ไหนนี่ความพยายามก็อยู่ที่นั่นจริงๆนะผมนี่แดกน้ำเลย อะไรวะน่ายุงเหรอครับ อุ้ย เชี่ยอะไรอ่ะเพื่อนๆครับมันคืออะไรครับ อ๋อมันเป็นแม่เหล็ก อ่า นี่คือวิธีการฆ่ายุงเวอร์ชั่น สองพันเจ็ดสิบเจ็ด หรือเปล่าเนี่ยนี่ใส่มาพังเลยนะ ไอ้ยี่มันเร็วมากครับยุงบอกกูบินหนีไม่ทันไอ้สัตว์แบบเนี้ยเฮ้ยจริงเหรอนี่นี่คือมันคือคือมีอะไรมาใกล้มันขนาดนั้นเนี่ยมันไม่รู้ตัวเหรอวะคือเรื่องความเร็วของแม่เหล็กเนี่ยผมว่ายุงมันไม่ทันอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือมีอะไรมันมาแบบดังแป๊กด้านหลังเนี่ยมันไม่รู้สึกตัวเลย เฮ้ย นี่มันมหัศจรรย์นะแต่ตัวมันขยับนะแปลว่าไม่ใช่ยุงปลอมนะฮะเฮ้ยวิธีนี้แม่งโคตรเฟี้ยวว่ะจริงผมผมพูดตรงนะก็ต้องใจเย็นๆใจนิ่งๆนะครับผมถ้ายุงมีแค่ตัวสองตัวเนี่ยอันนี้โอเคนะครับผมแต่ถ้ายุงมีเป็นฝูงเนี่ยอันนี้ก็เหี้ยหน่อยแหละทางที่ดีนะครับอย่าฉีดฉีดฉีดแม่งไปเลยอ่ะปืดเดียวตาย อ่าจังหวะนี้โอ้ยอ้าวไอ้เหี้ยอัน ไอสัตว์กูนึกว่าภาพฟุตบอลจริงเนี่ยสรุปเป็นเกม โอ้โหเตะไม่เลี้ยงเลยนะฮะโอ้เขาจะเสียบอยู่ดีๆแหละนี่ก็น่าจะฟาวแล้วโอ้โหไม่เตะซ้ำด้วยโอ้โหดร้ายมากเลยนะครับผมนี่ <laughs> ควรน่าจะบั๊กแหละคือมันก็จะเตะลูกบอลแหละเนี่ยจังหวะนี้มันจะเตะบอลไอ้เหี้ยแต่มึงเตะเร็วไปหน่อยเพื่อนแล้วคือเตะปิวความแบบน้ำนงน้ำหนักกราวิตี้ไอ้เหี้ยเตะเป็นหมอนเลยอะโอ้โหผมไม่อยากจินตนาการนะครับถ้ามันเป็นของจริงขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะหวังว่าจะไม่ติดเหลืองนะครับอันนี้มันเป็นเกมนะครับ it's a game bro you know a game you know เกมเนี่ยยิงกันเนี่ย shooting shooting เนี่ย you ไม่ติดเหลืองนะอันนี้มันเป็นเกมเกมฟุตบอล you know ฟุตบอลกูชอบสำเนียงกูมากเลย คลิปต่อมานะครับมาจากเพจฮ่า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 เพจนี้มาบ่อยนะครับแวะเวียนตามเขาไปกดไลค์กันด้วยนะอ่าโอ้ยช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วเด้โอ้ซานตาคลอสโอ้โหนี่มาจาก โอเคกูเข้าใจคือเอ่อซานต้าล่วงลงมาเนี่ยว่าฮาแล้วนะครับแต่เพื่อนๆลองฟังเนื้อเพลงมันคือนี่ลงทุนไม่ขี่กวางเรนเดียร์ขี่เรือ you better watch out นะฮะ you better not cry you better watch out เนี่ยก็อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ย ต้องระวังหน่อยนะอะไรประมาณนี้คือมันมีความหมายหลายแง่นะแต่ว่าในเพลงในความหมายมันก็ดีแหละแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันแบบมันมาผนวกกับตอนที่จังหวะซานตาคลอสล้มพอดีไงเออมันก็เลยเฮ้ยนายต้องระวังกว่านี้นะ you better not cry นะครับผมก็คือว่ามึงอย่าร้องไห้นะไม่ตลกนะครับผมนี่ซานตาคลอสเขาอุตส่าห์แบก airdrop มาให้ถึงเกาะเลยแต่ ไม่มีใครช่วยด้วยไอ้เหี้ยปล่อยล้มเลยโอ้โหหัวนี่ฟูฟ่องละอองฟิวว่าแต่เพื่อนๆเชื่อเรื่องซานตาคลอสไหมครับส่วนตัวผมไม่เชื่อนะแต่เคยเชื่อนะตอนเด็กๆเพราะว่าตอนเด็กๆผมเคยอยู่อเมริกาไงแล้วพอดีแบบว่าครอบครัวที่นั่นเขาแบบนะฝรั่งอ่ะเออเขาก็เลยแบบว่า กูพูดเหี้ยอะไรของกู โอ้ยอุลตร้าแมนโอ้โหนี่ผมไม่ได้ดูนานมาก อะไรเอ้ยเหมือนเหมือนคุยกันด้วยสายตาเอ้าขึ้นรถซิโอ้โห เรียกว่าไฮโซมีการขนส่งเออเฮ้ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ตลกนะอันเนี้ยเฮ้ยสำหรับอุลตร้าแมนเนี่ยรถมันอาจจะดูเล็กนะฮะแต่ อันนี้คือของจริงใช่ไหมครับที่มันอยู่ในซีรีส์มันจริงๆใช่ไหมอันนี้นี่คือไม่ได้ fan-made เลยโอ้โหแต่ว่า fan-made ก็เกินไปโอ้โห costume นี่คือโคตรแบบ ลูกศรคืออะไรวะนี่คือเมอร์เหรอเฮ้ยมันชีวิตคนในรถนะนะโอ้โหแล้วรถมีอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยตีนมึงจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยล่วงทีนี่ หามไปวัดเถอะเออว่าแต่อุลตร้าแมนตัวนี้มันชื่ออะไรครับผมผมไม่ได้ดูมานานมากเลยผมดูตั้งแต่สมัยผมอนุบาลสมัยนั้นนี่น่าจะเอ่อเซเว่น ทาโร่เออทาโร่โถทาโร่นี่ my favorite one เลยตัวโปรดกูจะพูดภาษาอังกฤษทำไมเพื่อนๆชอบอุลตร้าแมนตัวไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะผมอยากรู้ว่า จะมีใครแก่ไปกว่าผมอีกไหมนะครับ คลิปต่อมานะครับมาจากเพจห้าวเป้งเรื่องอะไรหนูไม่รู้กินข้าวแล้วเมื่อวานตื่นเจ็ดโมงอะไรวะอุ้ยหลบหน้าอ๋อหลบหน้าตำรวจโอ้โหหน้าอ๋อโอเคกูเข้าใจละไอ้เหี้ยพี่รู้จัดเลย ดีนะตำรวจไม่หันมาโอ้ยไปกัดเล็บด้วยโอ้โหกังวล นี่ดีนะไม่วิ่งหนีนะฮะไม่มีอะไร มีมองกล้อง <laughs> มองกล้องนะ ไอ้เหี้ยเลิกลากชิบหายเลยตำรวจเขาคงแบบกูรู้กูรู้แต่วันนี้ปล่อยไปก่อนถามจริงคือเออแต่ตำรวจเขาอาจจะอยู่ในหน้าที่หรือเปล่าเขาอาจจะมาทำอะไรสักอย่างรออะไรเขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสนะครับแต่คือบอกเลย ขอแค่หางตาตำรวจเห็นเนี่ย รู้เลยเชื่อกูแน่นอน แบบเนี้ยรู้อยู่แล้วนะครับหรืออันนี้อาจจะเมคเอาก็ได้นะแบบเขาอาจจะเตรียมกันมาก่อนแต่กูกลัวไม่เตรียมอ่ะเขาเขาดูเลิ่กลั่กจริงๆกูชอบ <laughs> กูชอบไอ้จังหวะการหลบหน้าตอนแรกที่สุดแล้วเออเหมือนคลิปนี้จะมาจาก TikTok ด้วยนะครับแต่ว่าเขา crop ไปนะครับผมจังหวะนั้นถ้าใครไม่สังเกตจริงๆก็คงไม่รู้นะเว้ยเออแต่ว่าคนดูกล้องวงจรปิดนี่ก็แบบอืมราคาเท่าไหร่ดีล่ะคลิปนี้เนี่ยฮะ ก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะแต่ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและคลิปทุกคลิปภาพทุกภาพอะไรทุกอย่างที่ผมนำมาขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับตามเข้าไปกดดูซ้ำหรือว่าเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม